สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบแปด ครับผมครับมา ตามแนวทางตัวเลข ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เช่นเคยครับผมครับ คลิปนี้กับเป็นแนวทางตัวเลขของ เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับผมครับ สำหรับแนวทางเลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีเก่ามาเชียร์ก็ได้ลงมาหลายงวดแล้วครับผมครับงวดว่างหันก็ถือว่า มาครบสามตัวบนเลยครับพี่น้องเนาะ แปด หกห้าครับผม ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขจาก แอดรุจิเลียดเด้อครับพี่น้องหรือว่าแอดฝนครับผมครับ คือว่าเป็นต้นฉบับของเพิ่นละกะ มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งมาให้ ก็มาเชียร์อีกครั้งหนึ่งครับผมก็เคยบอกหลายคลิปแล้วครับพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบพระคุณครับผมแอดฝนแอดรุจิเลศแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับงวดนี้ก็เอาให้ได้เด้อครับพี่น้องเลขหกตัวมาครบบนล่างครับแต่ว่าเก่ามาเชียร์ก็จะ ตัดให้น้อยลงโดยอาศัยเลขดับของปูศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะหรือว่าอีกหลายๆเซียนครับ นี่นะครับผมเอาเผื่อว่าเป็นการเสียเวลาเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังนำกัน เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ มีตัวไหนบ้างครับผม ครับพี่น้องครับผมปล่อยต่องวดครับพี่น้อง เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดี
อืม
งวดนี้มาครบสามตัวบนเลยครับ
เพิ่นหลุดงวดหนึ่งเนาะเฒ่า
แมน อันนี้คือ หลังจากที่ปล่อยชุดเต็ม ก็มาเชียร์ก็จะเอาเลข ดับปูศรีสะเกษมาตัดออกให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าเลขปูมันจะเป็นดับบนล่าง
อืม
เจ็ดหายไปครับพี่น้องเนาะเลขหน่อยลงจากสิบห้าเหลือสิบ ครับ นี่นะครับพี่น้อง
เพิ่นมีหกตัวเนาะเฒ่า
ครับ
เอาปูมาตัดออก สมมุติเนาะค่ะ
ครับ
เอาปูมาตัดออกเหลือหกตัวที่บันบนล่าง
นี่ครับผม
นี่ก็มาเสียตัดมาแล้วเนาะ
แม่น
ค่ะ อันนี้คือสมบูรณ์แบบ
ครับ
เข้า ห้าหกหกห้า
เลขของเพิ่นได้มาแล้วครับผมบัดนี้
ค่ะ
รอตัดดับคือเก่า นี่คือชุดเต็มได้ครับพี่น้องหนึ่งกันยายนหกสิบแปดครับผม
ค่ะ
เลขมาครบบนล่างงวดนี้จะมาสามตัวอีกไหมครับ
ค่ะ
สองหกเก้าสี่เจ็ดแปดครับผม สองหกเก้าสี่เจ็ดแปดเนี่ยครับผม สองตัวบนล่าง สองหก สองเก้าสองสี่สองเจ็ดสองแปดครับ หกเก้าหกสี่หกเจ็ดหกแปด เก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าแปด สี่เจ็ดสี่แปดและเจ็ดแปดครับผม นี่นะครับ เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับหรือว่าแอดรุจิเลศนะครับผม
เท่า เอ่องวดว่าหันนี่คันเฮาตัดพอสำเนียง อันนี้มันไปบนรางได้เนาะเฒ่า
แม่น
คันแม่นเฮาตัดพอสำเนียงออกเฮาก็จะได้ ไปบนอยู่ดินี่
พอสำเนียงดับ
สองเลย
ซับสองโอ้ลดลงไปอีก
อืม มันมันเป็นบนรางอะเฒ่า
แม่น
แต่ว่าแยกเอาเนาะ
แยกเอา
ค่ะ แยกเอา อันนี้รออีพอก็เนาะ
ครับผมรออีพอรอปูก่อนครับผม
ค่ะ แม่น
แคปหน้าจอไว้ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่คิดว่าเลขงวดนี้สิเข้าอีกอยู่ที่เฒ่า
ที่ได้เฮกันอีก
คอยฝันแม่เข้าเต็มทงเต็มทาอยู่
แม้ฝันตองวด
บ่ได้ฝันต้องงวดโดนไปเฒ่า
แม่น
<laughs> โดนแล้ว
เมื่อคืนนอนหลับดีครับผมเพราะว่าแฮปปี้
อันเขาเหลืองแม่ค่ะท่านผู้ชมเต็มทงเต็มทาอยู่
<laughs> ครับ
บ้านไปนั่งกินบักทุเรียนเลี้ยวเบิ่งเขา ป๊าดเขาจะเป็นเลี้ยงคักเลี้ยงเนี่ย โอ้บ่ได้ฝันต่องวดหลายงวดแล้ว
กินหมักทุเรียนอีก
อืม กินบักทุเรียน แม่น้องพี่ก็มาขอกินก็เลยแบ่งให้เขา
ครับ
อันผู้หนึ่ง ค่ะเมื่อคืนฝัน
อันนี้ พ่อสุรินทร์เพิ่นมาใหม่ครับผม
ป๊าด
ก็เพิ่นก็คุยกันแล้วครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นปล่อยให้ต่องวดเลยครับผมอันนี้มา
อืม
บอกเก้าพี่น้องก่อนครับผม วันสองวัน
แม่นมากเลยเนี่ย
แม่น
สุดยอดเลยเหรอ
เพราะว่าเพิ่นส่งให้ก่อนหน้านี้ก็เขาคือกันก็เลยเพิ่งเอามาลงคลิป
ของพอยังเป็นลาง
ล่างโดยตรง
อืมลางโดยตรง
ตัวกลับ
อืม ของน้ำเชี่ย เป็นบนราง
ครับ
มักเด้สี่คู่ยังสิเนาะเถ่า
แม่น พ่อสุรินทร์เดี๋ยวเจอกันครับพี่น้อง
อืม โอ้ย
แล้วก็ ที่เขามาเชียร์ลงไปให้กันนี่กับมาใหม่
ค่ะ
เซียนสองเมกจริงๆเพิ่นให้หาตัวเดียวครับผมแต่ว่าก็ถือว่า เขาทั้งสองตัวครับผม
ค่ะ
ห้ารองหกเด่นวิ่งบนได้นี่ครับผม
อืม
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกบคู่กันครับ
อืม
สำคัญที่เลขวิ่งเพิ่นนี่สุดยอด
เข้าดีบ่เถ่า
แม่นเขาดีเพิ่นมีข้อมูลพร้อม
อืม
นี่ของ เลขล่างของเพิ่นครับผม
โอ้
เพิ่นในหกกับศูนย์ กับ
เข้าหกเนาะ
เขาหกแม่นดับล่างสองกับอยู่ นี่เปิดตัวมาใหม่กับเขาครับผม พอสออุบลเลขล่างเพิ่นเขาได้ครับพี่น้องเลขบนเพิ่นส่งมาแล้วนี่ เลขบนเพิ่นก็เด่นหาเขาอยู่
นี่บ่เฒ่า
แม่น
โอ้อันนี้แม่บ้านเข้า
แม่นบนเขา นี่ครับผมพอสออุบล
คลิปต่อไปบ่
คลิปต่อไปสิเป็นอ่าเลขพอสุรินทร์นี่แหละครับพี่น้องรออัดกับเพิ่นอยู่
อืม เอาแจ้งข่าวเนาะ
ครับผมแจ้งเข้าแม่บันเข้าเด้อครับผม
เอาค่ะ
เปลี่ยนเป็น แม่ฝันแม่นหรือว่าเลขความหวังหมู่บ้านเด้อครับผมครับ
เปลี่ยนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แม่ฝันแม่น หรือความหวังหมู่บ้าน
แม่น
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี คงจะอ่าจำเอาเด้อครับผมบัดนี้
ค่ะ
สิบ่ได้ใส่ชื่อนี้จริงๆ เอฟ ซี ว่าบ่เห็นคลิปลงบ่ทันจริงๆเพิ่นให้ตั้งแต่
โอ้ อันนี้ตั้งแต่อัน
แม่นล่ำแก่บนพุ่น
ที่น้ำเชี่ยไปอัน
บึงกาฬ
บึงกาฬพุ่นเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็กลับขึ้นมาทวนให้ เอฟ ซี ซื่อๆ
แม่นเพิ่นก็ย้ำก็ยังหกหาตัวเก่าอยู่
ค่ะ แม่นค่ะ
ครับ
อันนี้ลงลงสูสีกันกับพอผู้ถอกแต่ต่องวดพุ่นเด้
แม่นแม่น
นี่นี่คลิปนี้ค่ะ เพิ่นยากเนาะ เอฟ ซี บางเที่ยเพิ่นก็ได้เบิ่งบางเที่ยเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งค่ะ
ครับ
แนวอั่นมีการมีงานเนาะค่ะ
ครับผม แล้วก็วันหวยออกนี่ก็แม่เพิ่นก็ไปวัดหาปู่ครับผมไปเบิ่งเลขอยู่ตัวหลวงปู่ก็เทียสิได้มาครับผมก็
ค่ะ ค่ะ
ค่อนไปบ่ายแล้วครับ แต่ว่าหกหาก็เต็มๆเลยเนาะตั้งแต่เพิ่นปล่อย
ค่ะ โอ้แม่นคักอีหลีเด้เฒ่า
ล่ำแก่บน นี่ครับ
เห็นพอผู้ถอกแล้วยังมาเห็นนั่นแม่แม่ฝันแม่นอีก
ครับ
ค่ะ พูดถึงว่าเลขบ่ได้คำนวณเดะนี่
แม่น
ค่ะก็สิไปนำ เอฟ ซี แล้วน้ำเสียเพิ่นว่าแต่กี้บ่เคยเสียความฝันเนาะ
ครับ
บ่บ่มักเลยเพิ่นว่า
เสียแล้วครับผม
บาดเสียแล้วเพิ่นบอกกับน้ำเสียน้ำเสียก็ฟาดคือกันล่ะค่ะช่วงเขาก็คือว่าเขาเนาะเฮาก็เว้ากันตามตอนเพิ่นเข้า
แม่น ครับ
ค่ะช่วงเพิ่นฝันบ่แม่นก็มีค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
คำนวณคือกันคำนวณบ่แม่นคำนวณแม่นก็มีคือกันค่ะ
ครับหมู่บ้านก็โทรไปหาพอผู้ทอกอยู่ครับผมครับถามข่าวข้าวเพิ่นอยู่เพิ่นก็
อืม สรุป
แม่นครับขอโทษ เอฟ ซี อยู่
อีพอ
ครับก็มี เอฟ ซี บางส่วนเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
ให้ค่าน้ำชากาแฟพอคือเก่าครับ
อืมเพิ่นเพิ่นก็ยัง
แม่น
รออีพอคือเก่า
ครับ
ค่ะ
นี่ครับผมคลิปนี้เลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับเลขมาครบบนล่างผู้ใหญ่ใจดีครับมักนำว่าครับพี่น้องเขามาแชร์กันมักนำอยู่ครับผมยังมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นบนคือเก่าได้ครับผมในงวดนี้ครับเดี๋ยวจะค่อยมาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะเพิ่งจะต่องวดครับผมอ่าเลขเด่นบนหรือว่าเลขเด่นล่างครับเด็ดเด็ดจะเป็นตัวใดจะค่อยมาวิเคราะห์กันครับนี่แหละครับผมแล้วก็มีอ่าข้อมูลเลขออกไปแล้วครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นพอสุรินครับผมเดี๋ยวมีให้ต่องวดได้ครับผมเลขล่างอย่างเดียวครับหรือว่าเลขของเชียนซ่องเม็กครับพี่น้องเชียนซ่องเม็กนี่ก็สุดยอดพ่อใจเด็ดทั้งสี่ครับพี่น้องเนาะแต่ละเซียนที่เพิ่นมาใหม่ครับเซียนเก่าก็ยังถือว่าสุดยอดหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องครับผมครับบ่ได้มาสรุปให้หมดเพราะว่าหมู่บ้านก็ลงสรุปไปแล้วครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขที่เด็ดที่นำมาฝากพี่น้องที่ในคลิปนี้ครับวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบแปดเกามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับถูกหวยแล้วเงินเป็นน้ำกัน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ